สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องวันที่ เจ็ด กรกฎาคม หกสิบเจ็ด ครับ มื้อนี้นำเชียร์พารวยกับมา นำเสนอครับผมแนวทางลาวพัฒนาครับ งวดวันที่ แปด ครับพี่น้องเนาะงวดวันที่ แปด กรกฎาคม หกสิบเจ็ด หรือว่าวันจันทร์ครับ เป็นแนวทางตัวเลขในคลิปนี้ก็จะเป็น ของพ่อลาดพร้าวเด้อครับพี่น้องเด่น บนล่างพ่อลาดพร้าวครับผมแล้วก็ เลข เด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ครับผม ตัวเด่น ซึ่งเดี๋ยวน้ำเชียร์พารวยในคลิปนี้ก็จะพา พี่น้อง เอฟ ซี ประกบคูน้ำครับผมประกบคูน้ำครับแล้วก็ ในส่วนของ เลขเด่นของเก่ามาเชียร์ครับผมครับ ถือว่าเดินดีได้อครับพี่น้องเด่นของเก่ามาเชียร์ครับในคลิปนี้เดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันครับพี่น้อง รวมไปถึงเลขของ พี่พรครับผม ลาวพัฒนาพี่พร ครับงวดว่างหารเพิ่นกับเขาที่ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ครับพี่น้อง ลาวพัฒนาพี่พรก็ถือว่า เด็ดคือกันเด้อครับพี่น้องครับผมสองงวดติด ครับงวดนี้เป็นงวดที่สามถ้าเขาครับพี่น้องเนาะจังใดกะ มาเบิ่งไปน้ำกันในคลิปนี้ครับเพื่อนกะมีจัดสามตัวให้พร้อมครับผม ครับ เอาก่อนที่จะไป รับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาร่วมเซียน ในคลิปนี้เด้อครับผมครับน้ำเชียร์พารวยก็ขอ ขอบพระคุณพ่อลาดพร้าวครับผม เอฟ ซี ใจดีครับพี่น้องเนาะที่ ส่งเลขเด่นเดินดีให้กับน้ำเชียร์พารวยครับแล้วก็ พี่พรครับผม ครับ เช่นเคยครับพี่น้องฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับ น้ำเชียร์พารวยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขในคลิปนี้กันเลยครับ ครับพี่น้องครับผมครับสำนักแรกครับลาวพัฒนาพ่อลาดพร้าว ครับ งวด ก้อนหนานี้ครับผมงวดวันที่ สามรู้สึกว่าเลขเพิ่นจะกอดข้อกัน เลขสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองครับผมที่ออกเจ็ดสองครับพี่น้อง งวดนี้ก็ เป็นคู่ทางครับผม ศูนย์เป็นหลักร้อยหรือว่าลงลาง หกนี่เป็น หลักหน่วยบนครับ นี่ครับพี่น้อง พ่อลาดพร้าว ตั้งแต่ตามมามีหลุด ทั้งสองสูตรคืองวดเดียวนะครับผมงวด ก้อนเจ็ดสองครับพี่น้องแล้วก็กลับมาเดินดีอีกแล้วครับผม ครับ ก็ติดไว้เด้อครับพี่น้องก็ติดไว้ครับงวดนี้ ครับวันที่แปดเป็นตัวใดครับผม แปดกรกฎาคม พ่อลาดพร้าวเด่นบนล่างสูตรที่หนึ่ง ได้แปดกับเก้าครับแปดกับเก้า สูตรที่สองได้แปดกับหนึ่งครับ สูตรที่สองได้แปดกับหนึ่งครับตอนนี้ชนแปดครับผม สองสูตรนี่ชนแปด บางทีชนกับมาได้ครับพี่น้องชนกับมา ครับ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี อยากประกบในนี่ก็ลองเบิ่งได้ครับผมแปดหนึ่งหรือว่าแปดเก้าครับ หรือว่าแปดแปดครับผม แคปไปได้ครับผม พ่อลาดพร้าว ต่อมาครับ เด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ครับพี่น้อง เด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ แปดกรกฎาคมหกสิบเจ็ด เด่นบนล่าง หกเจ็ดแปดครับ หกเจ็ดแปด นี่แหละครับพี่น้องหกเจ็ดแปด เดี๋ยว นำเชียร์พารวยจะเอา สองชุดนี้ มาประกบกันเด้อครับผมมาประกบคู่กันให้พี่น้องเบิ้ง ครับ ตอนนี้ก็มีชนแปดครับพี่น้องเนาะชนแปด ครับ ไปเบิ้งหน้าตากันเลยครับผม ชุดนี้ ครับ เด่นเดินดีหกเจ็ดแปดครับผมพ่อลาดพร้าวแปดเก้าหนึ่งครับเพราะว่า ซ้ำแปดครับพี่น้อง ก็เลยเอามาตัวเดียวครับผมมาประกบกับเด่นเดินดี งวดนี้ประกบออกมาครับผม ได้เก้าคู่ครับ ก็จะมี หกแปดหกเก้าหกหนึ่ง เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่ง แปดแปดแปดเก้าแปดหนึ่งครับผม ได้เลขเก้าคู่เด้อครับพี่น้องเก้าคู่ เด่นเดินดีและพ่อลาดพร้าวครับพี่น้อง ลองแคปไว้เบิ้งครับพี่น้องเปรียบเทียบเบิ้งหลายๆเสี้ยน ครับ ต่อมาสูตรเก้ามาเชียร์เด้อครับพี่น้อง ได้สี่ห้าหกครับ งวดนี้ได้สี่ห้าหกครับเป็น เด่นบนล่างครับผมสี่ห้าหก สูตรนี้ก็เดินดีได้ครับพี่น้องสูตรนี้เดินดีครับ งวดว่างหันกะ เข่าได้ครับพี่น้องเข่า กอดข้อกันพร้อมครับพี่น้องเนาะหากับหกครับ ต่อมาพี่พรครับผมพี่พร ครับ นี่ครับ เข้าหลักร้อยก็คือศูนย์นะครับผมแล้วก็ เข้าตัวร่องศูนย์ห้าครับ เด็กลาง เอามาเบิ่งกันในงวดวันที่ แปดกรกฎาคมครับผมเลขพี่พร ครับ หลักร้อยครับผมได้ตัวเดิมครับพี่น้องศูนย์ สอง สาม ศูนย์ สอง สาม สองตัวบนล่างครับ เน้นบนกันล่างก็ว่าได้ครับพี่น้อง เจ็ด สอง เจ็ด เก้า ตัวเน้นเด้อครับผมเจ็ด สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้าครับ แล้วก็มีสี่ สอง สี่ เก้า ครับเน้นอีกตัวหนึ่งคือสี่ สองครับพี่น้องเน้นสี่ สองอีกตัว ครับสามตัวบนครับผมศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม เจ็ด เก้า สอง เจ็ด สอง สอง เจ็ด เก้าและสอง ศูนย์ สองครับ นี่ถ้าเพิ่นเข้างวดนี้ก็จะเป็นงวดที่สามต่อเนื่องเด้อครับพี่น้องงวดที่สามต่อเนื่องครับ เพิ่นเข้ามาเจ็ด สอง ศูนย์ ห้า ครับผมแต่งวดนี้เบิ้งครับพี่น้อง ถ้าเบิ้งเทียบใส่กับที่เก่ามาเชียร์ประกบว่างหันมีบ่ครับพี่น้องมีชนกันบ่ มีชน เจ็ด เก้าด้วยครับผมชนเจ็ด เก้า ครับ เอานี่แหละครับผมแคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้อง คลิปนี้ครับ เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องแนวทางลาวพัฒนาในคลิปนี้ครับพี่น้องถือว่าเด็ดครับผมถือว่าเด็ด เพราะว่าแต่ละเซียนที่ใน ในคลิปนี้ งวดว่างหันผลงานเพิ่นกะเข้าครับพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นพ่อลาดพร้าวพี่พรครับ หรือว่าสูตรเก่ามาเชียร์ครับพี่น้องลองเบิ่งไปนำกันครับเด่นเดินดีเพิ่นกะมีหลุดบ้างครับพี่น้องเนาะ งวดนี้ก็อย่าเผลอครับ เอาท้ายคลิปนี้ น้ำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปนำกันครับแนวทางลาวพัฒนาครับงวดวันที่แปดกรกฎาคมหกสิบเจ็ด สองทุ่มครึ่ง โชคดีไม่นำกันเด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ